1 2 3 4 5 ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ผู้มาร่วมชะตากรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ตรงนี้จะเป็นคุ้มต้นยางใหญ่นะครับนี่ เด้อนะครับนี่ <laughs> บางรูปเพิ่งจะวิ่งออกมานะครับนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยทวงแล้วนะครับ <laughs> พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ แม่ทัพใหญ่นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ งาน <laughs> เป็นหยัง
เย็นหม่องไหนทุกมื้อนี้
<laughs> เย็นทุกส่วน <laughs> เมื่อวันก่อนพูดผิดนะครับ บอกว่าเย็นแต่เฉพาะหูนะครับ เพราะว่าไม่มีผ้าปกปิดนะครับ ที่จริงก็เย็นทุกที่นะครับนี่ หลวงพ่อท่านจำแม่นเลยนะครับ เด้อ อันนี้ก็เลยใส่หมวกมานะครับ ปิดหูปิดอะไรนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมชะตากรรมประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ บางรูปยังเพิ่ง <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อนะ ค่ำแล้วนะครับนี่ โอ้ย อย่าให้หลุดมือเด้อบาตรเด้อ <laughs> นะครับ รีบร้อนออกมาแต่วัดนู่นนะครับ <laughs> นะครับ ผู้ไปหน้าก็ไม่เหลียวแลผู้ตามหลังนะครับ <laughs> นู่นนะครับนี่ เพิ่งจะออกมาจากประตูโขงของวัดนะ ซุ้มประตูนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพ รูปนี้ไม่สบายนะครับนี่ ใกล้จะหายแล้วนะครับ เด้อครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชี 39 รูปคนด้วยกันนะครับ เดินทางมาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ เป็นสถานที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ออกกรรมฐานครั้งแรกนะครับ มาด้วยเหตุบังเอิญนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ หลวงปู่บุญมีคันธิโยนะครับ พระครูศรีสงครามวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอ อดีตเจ้าคณะอำเภอนะครับ ส่งหนังสือไปหาพระในเขตปกครองนะครับ ให้มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ พอดีหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่พระเดชพระคุณหลวงตาบวชนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ปี 2519 นะครับ ท่านอายุมากแล้วก็เลยให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ซึ่งเป็นพระหนุ่มนะครับ มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ นะครับ ออกพรรษาเสร็จนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟัง ถามเมื่อวานนี้นะครับนี่ ปี 2519 นะครับ กับผมเกิดได้ไม่นานนะครับนี่ <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ นะครับ ให้เผื่อไว้นะครับ ให้เผื่อไว้นะครับ จะได้อายุยืนยาวยืนยาวนะครับ นู่นนะครับ โยมรอใส่บาตรนะครับ หมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับนี่ เหลืออีกพรุ่งนี้อีกวันนะครับ บิณฑบาตแล้วก็จะได้แยกย้าย มุ่งหน้าไปนู่นนะครับ วัดขามเปี้ยน้อยนะครับ อำเภอศรีสงครามแห่งนี้เหมือนกันนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มีทั้งช่างภาพนิ่งและวิดีโอนะครับนี่ โยมมารดาของพระครูสุพัฒน์นะครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับนี่ ปีหน้าก็ขอให้แข็งแรงแบบนี้เด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปี ร่ำรวยร่ำรวย ทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็เอาสักครึ่งหนึ่งนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวย อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สาธุ สาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ออกรับบิณฑบาตญาติโยมนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ เดี๋ยวว่ามันนานเกินไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะโยมพ่อเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ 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 สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมแบบนี้นะครับนี่ ตรงนี้จะมีเทพบุตรสองเทพบุตรนะครับนี่ ใส่บาตรนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
เอา 75 พอค่ะ
<laughs> เนาะ ผู้ 75 แล้วก็จะได้ 200 อยู่เด้เนาะ <laughs> สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาว คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ <laughs> เอาโลด <laughs> คันเอาได้ <laughs> เอาจักครึ่งหนึ่งก็พอเนาะ สาธุ ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ